ก่อนอื่นนะครับแฟนเพจท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับส่งรูปไปดูตาม ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนี้นะครับพี่พิมพ์ at sign ก่อนนะครับ วันนี้นะครับได้เช่าเหรียญเยือนอินเดียปีสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับเนื้อนวะโลหะนะครับองค์นี้ถือว่าเป็นบล็อกพิเศษนะครับเป็นบล็อกตารางนะครับถือว่านิยมสูงสุดของอ่าเนื้อนวะเลยนะครับ อ่าก็คือเป็นบล็อกตารางนะครับก็คือ คล้ายๆบล็อกเงินบล็อกทองคำนะครับ เป็นตารางตารางตารางอย่างนี้นะครับและตรงนี้เป็นวงเดือนนะครับ อ่าเสี้ยนจะเต็มองค์เลยนะครับปกติแล้วเนื้อนวะเนี่ยจะเป็นบล็อกเรียบนะครับคือพื้นเนี่ยจะเรียบเลยแล้วก็มีประกายนวะ รอบๆนะครับแต่อันนี้เป็น นวะบล็อกตารางซึ่งปกติเราจะหาพบเจอยากมากนะครับซึ่งประกายนวะก็จะอยู่เหลือบๆนะครับวิธีการดูนะครับหนึ่งนะครับเนื้อนวะเนี่ยส่วนใหญ่จะต่อครบไปต่อเต่าตกครึ่งตัวนะครับ อ่าและเอาพลิกด้านข้างนะครับ ทองแดงเนี่ยจะลมดำนะครับนวะก็คือเนื้อนวะเลยนะครับดูนะครับนี่ครับมีประกายนวะอย่างนี้ก็จบแล้วครับนี่ออกพิงโกอย่างนี้นะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ การพิจารณานะครับพระมีโค้ดดูโค้ดก่อนเลยครับเนี่ยต่อต่อครึ่งตัวนะครับชัดเจนนะครับ จะเป็นประกายนวะเห็นไหมครับ อ่าส่วนที่ ปั๊มไปก็จะเป็นเนื้อโลหะ อมเขียวนะครับพร้อมเนื้อนวะนะครับ เห็นไหมครับเป็นเสี้ยนๆนะครับ เป็นตารางตารางนะครับ และข้างนี้เป็นวงเดือนเห็นไหมครับตรงแขนเนี่ยครับ อ่าจะมีรัศมีทั่วองค์เลยนะครับนี่คือบล็อกตารางนะครับ จมูกอย่างนี้ถือว่าโด่งมากของ มากแล้วนะครับเพราะนี้ถือว่าเป็นบล็อกตารางนะครับพระจะปั๊มแบบเสี้ยนเต็มองค์นะครับก็จะไม่คมลึกเหมือนเนื้อทองแดงบล็อกเรียบนะครับ อ่าด้านหลังนะครับก็เป็นเจดีย์พุทธคยานนะครับที่ประเทศอินเดียนะครับปีสองพันสิบเก้านะครับเห็นไหมครับ อ่าดูประกายนวะนะครับ อ่าการพิจารณานะครับดูรอยตัดเลยครับ อ่าทองแดงจะลมดำครับถ้านวะก็เป็นพิงโกครับแค่นั้นเองนี่นะครับ ชัดเจนนะครับ ให้ดูอีกข้างหนึ่งครับ เดี๋ยวแฟนเพจท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายนะครับทุกรุ่นทุกพิมพ์ส่งรูปไปดูได้เลยครับ อ่าชัดเจนนะครับจะตัดหยาบๆนะครับ อ่าโอเคนะครับสวัสดีครับ
ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านต้องการขายนะครับมาทางไลน์นะครับให้กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้ว ไอ ดี ไลน์นะครับให้พิมพ์คำว่า S I P I T I สามหนึ่ง แล้วก็กดค้นหาครับแล้วกดแชท ส่งรูปมาได้เลยทางนี้นะครับ